เดี๋ยวนะขออนุญาตนะขออนุญาตเก็บไฮไลท์นะนี่นะขออนุญาตเก็บไฮไลท์นะ ขออนุญาตเก็บไฮไลท์นะครับอันนี้ ขออนุญาตเก็บไฮไลท์นะครับขออนุญาต run TikTok นะอันนี้นะขออนุญาตนะ ไม่ไหวกูก็ไม่ไม่ไหวกูไม่พูดอะไรละขออนุญาตนะอันนี้นะ ขออนุญาต run TikTok นะอันนี้นะ ขออนุญาตเลย มาครับเชียร์ จอเหล็กไอ้เหี้ยแหละ อันนี้ใส่แบบเต็ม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 โอ้โหไอ้เหี้ยเสียงพ่อมึงเสียงโคตรหนัก There is a horrible storm. I had never been seen anything like this. I had been lucky to find this shelter. ก็คือเราเจอ เราเจออะไรนะเราเจอข้างนอกเป็นถนนข้างนอกมันเป็นไอ้นี่เยอะมันเป็นแบบมันเป็น เราเป็นแบบเราโดนข้างบนข้างนอกมันเป็นพายุอะไรอย่างเงี้ยเนอะปะ เข้ามาปุ๊บกูก็แป๊บนึงนะเมาส์มันมันเมาส์มันเร็วจังวะ เมาส์โคตรเร็วอะ ปรับสุดดีสัตว์ อุ้ย เก้าอี้แล้วมีเลือดด้วยเหรอ เก้าอี้มีเลือดด้วยเหรอ มีเลือดทำไมก่อนนะ อุ้ยเหี้ย ปรับสุดแล้วเลือกซื้อคอมที่ทำไมไฟมันติดติดดับดับวะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมั้งก็เข้ามาข้างในมันทำไมไฟไม่ติดตลอดอ่ะ ไฟไม่ติดตลอดเหรอ มีรูปคุณตาคุณยายคุณทวดคุณผีคุณตาคุณนาง วิทยุมีเสียงไม่มีเสียงเหรอวิทยุอ่ะ โอ้ยเหี้ย เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยใครปิดประตูไม่ต้องปิดไม่ต้องปิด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 ทำไม ปิดทำไมปิดทำไมก่อนขนลุกเลยเหี้ย อุ้ย เหี้ย เข้ามาเข้ามาข้างในห้องก่อนนะ เอ่อต้องตรงไปปะ เสียงเสียงอะไรมัน มีแต่รอยเลือดเท่านั้นเลยอ่ะ It's too dark โอเค ออกมาก็ได้ ออกกูออกมาก็ได้นะมัน dark อ่ะ มันมืดอ่ะ โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะใครอ่ะ หุ่นเหรออ๋อเฮียแค่หุ่นตกใจหมด น่าจะไม่มีอะไรมั้งมันมืดจังวะ มืดไป ห้องนี้ห้องห้องคู่ รูปยายตู้จะเปิด โอ้ย เฮีย กวักมือเรียกซะด้วย โอ้ย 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 โอ้ยกูโขกโต๊ะไอ้ฟาด โอ้ย โอ้ โอ้ยเหี้ย เว้ยใครบอกกูการรอคอยกูด่าจริงอะมันน่ากลัวจริงมึงลองมาเล่นดูว่ะ เจ็บดิ ใครบอกกูการรอคอยมึงมาเล่นดูว่ะกูใส่อิน in-ear เนี่ยกูใส่ in-ear เนี่ย โอ้ ไม่แตก กูใส่ in-ear นี่เสียงเต็มร้อยนี่ เสียงแปดสิบนี่ in-ear นะแม่งเสียงแม่งอย่างมาอย่างเต็มอ่ะ มัน in-ear เว้ย เสียงแม่งดัง แม่งเฮ้ย ตกใจเสียงอะดิ สวิตช์อะไรอ่ะ ปวดหัวเลย ไม่กลัวแล้วไอ้เหี้ยมาว่ะ ดับไฟทำไมเหรอ มีอะไรเหรอ It's too dark ก็ได้ มันให้หันหลังกลับวะ ชิลเหรอ Only death can save you ความตายที่จะช่วยคุณได้ Only death can save you อุ้ย ต้องมาห้องนี้แหละมั้งพี่ว่า เชี่ยขนลุกว่ะ ที่ห้องนี้มาแล้วนี่ใช่ปะ ยังไม่มาวะ เว้ย ไอ้ไอ้นี่เรามาเรามาอย่างวะ ก็ไม่เคยมา มาอย่างวะ ยังไม่เคยมา เอ้ยหรือมาแล้ววะ โอ้นี่เป็นห้องแรกไอ้บ้า ห้องแรกเลยย้อนไปเลยเดี๋ยว เออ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  มันเปิดสวิตช์ไม่ได้อ๋อเปิดได้เปิดสวิตช์ได้นี่หว่า อ๋อเปิดได้ ใครอ่ะ โอเคโอเครอรอสัตว์รอรอรอ โอ้ยเฮีย เฮ้ยห้องนี้เรามาแล้วเราไปห้องนี้ดีกว่า ว้าย อะไรอ่ะ ต้องการคีย์ หาขาขากุญแจเหรอ หากุญแจก่อนต้องหากุญแจกุญแจอยู่ไหนเอ่ย ว้าย น่าจะอยู่ห้องนี้แหละกุญแจอะ กุญแจอยู่ห้องนี้แหละครับกุญแจน่าจะอยู่ห้องนี้แหละใช่น่าจะอยู่ห้องโอ้ยเฮีย เฮ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋ากูก้มด้วยได้ไหมอ่ะ เฮีย โอ้ยปีป้าอีเวนนี่สัตว์ เอาเอาเอากุญแจอยู่ไหนแล้วกุญแจอยู่ไหนวะ โอ้ยขอรูป เอากุญแจกุญแจอยู่ไหนอ่ะ เอาไปไกลทำไมเล่า โอ้ย กดอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย อุ้ยเฮีย เจอกุญแจแล้ว เจอกุญแจแล้ว ยาฮู ค้างเหรอ เฮ้ยกระตุกเหรอ กระตุกปะ อุ้ยเหี้ย กระตุกปะ กระตุกเหรอ อุ้ย ให้มาใหม่ปะให้มาใหม่ปะกระตุกเหรอกระตุกเหรอ โทรศัพท์ใครดังวะ เหี้ยเสียดายวะเรามาเลย โม่หายกระตุกยัง มายังไม่กระตุกแล้วนะ โอเค โทษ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 มาละมาละมาละ เอาโทรศัพท์ก่อน โทรศัพท์ดังอยู่ไหนวะ ดังอยู่ไหนโทรศัพท์อ่ะ เอาโทรศัพท์ก่อนนะ มืดชิบหายแล้วมองอะไรไม่เห็นเลยเปิดไฟดิ โอ้สวิตช์ไฟใช้ไม่ได้อีกเปิดออกไงวะ โอเคโอเคโอเคออกมาแล้ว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  ได้อยู่ห้องไหนโทรศัพท์อ่ะ ชิบหายแล้ว กูว่ามาว่ะ โทรศัพท์อยู่ไหนอะโทรศัพท์อยู่นี่เอง อะไร อะไร เสียงอะไรอ่ะ ไฟก็จะดับมันบ้านมันมีซ่อมไฟกันเหรอวะหรือว่าไงวะ เดี๋ยวนะ เราต้องไปประตูไหนวะ อุ๊ย เฮ้ย เฮ้ย ใจดีสู้เสือ มันมืดใช่ไหมเปิดไฟดิ missing part find the missing piece ใครอ่ะ เดี๋ยวขอไปเปิดประตูก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่แต่ต้องไปหากุญแจเว้ย นอนกลนขนาดนี้เลยเหรอใช่คนนอนกลนเหรอ Find the missing piece ต้องเรามีกุญแจแล้วต้องหาห้องที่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  ที่มีกุญแจที่เราต้องไขเข้าไปครับ ผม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 พอนึกออกแล้วเอาหน่อยนะหาห้องที่มีกุญแจก่อน เฮ้ย มีสองคนเหรอ?